oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตอนนั้นน่ะมันจะถึงช่วงช็อตเด็ดช็อตเด็ดเวลาหมดก่อน จริง
งั้นเราเข้าตรงช่วงนั้นเลยไหม
ช่วงนั้นเลยดีกว่า
ต่อจากวันนั้นเลยต่อจากวันนั้นเลย
ช่วงวันที่มันบุกไปจับที่มึงนอนอยู่กับใครอะนะ
โอ้โห
เอาจริงนะกูไม่เคยรู้สคริปต์รายการนี้เลย ถามเมียก็บอกว่าเขาไอ้แจงเขามาคุยเรื่องอะไรวะเราจะได้หาแบบ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะมึงใช้กูมานั่งโอ๊ยรายการ YouTube ดังมาก ตอนนี้มีคนติดตามมานี่เดี๋ยวดูสคริปต์นะ น่าสคริปต์อย่างนั้นน่ะ
โอ้ยอวยผัว
ใครๆก็ถามกันเลยใครๆก็ถามกัน
ไม่มึงไปนั่งตอบกันเองใน YouTube
แล้วขยันขยันบอกโอ้ตอนนี้คนติดตามเยอะมากเมื่อกี้กูขับรถมาไม่เห็นมีใครตามกู
สรุปครั้งหนึ่งอ่ะไอ้แจงอ่ะ เกิดคิดว่าแบบจับได้เอ้ยทำไมทำหน้าตกใจ
ตื่นเต้นตลอดเวลา
กูต้องพูดยันตายทุกรายการ
ก็คิดถึงแม่แม่เขาอยากรู้ไง
แม่อยากรู้แม่เลยบอกขอถามหน่อยเถอะ
แม่ไม่อยาก
รู้แกไม่เคยเล่าถึงวีรกรรม
ไม่เคยเล่าไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในแฉมันถึงตอนที่เซนส์น่ะเซนส์ทุกครั้งที่อีแจ๊สจะไปมีคนอื่นไอไปกินเล่นๆน่ะไม่เป็นไร
ใช่
แต่ถ้าสมมติกินแบบจริงจังอ่ะ
ใช่
จะมีเซนส์
คนที่จะรู้คือแม่แก
ใช่
ไม่ใช่มันนะ
โคนัน number one
ทำไมแม่ไปสืบยังไงคะ
แม่แท้ๆของมันอ่ะ
เขาสืบจากบริวาร
แม่เก่งไม่ได้สืบจากโซเชียล
ใช่เขาจะบอกเลยว่า
นี่แหละ
ก็อยู่ดีๆเขาจะให้ เงียบหรอเงียบหรอ
ปล่อยให้เราไปก่อน
เงียบแบบ
มานั่งยืดก่อนไม่ก็ทุกทีเขาจะมีคนขับรถของเขาเองแต่ทีเนี้ยแม่จังก็บอกว่า ให้น้องอีกคนหนึ่งอะ
มาขับ
ไปขับรถให้พี่แจ๊ดเลย
อ๋อแม่แกเหรอ
ใช่
แม่ได้กลิ่นแล้วแม่เริ่มได้กลิ่นแล้วเปลี่ยนคนขับรถ
เหมือนว่านางอะ
อันเนี้ยไอ้แจ๊ดอันเนี้ยไม่ซ้ำกูก็ยังไม่เคยรู้เลยเนี่ยเรื่องที่แม่เปลี่ยนคนขับรถ
แล้วเราไม่สงสัยอะทำไมคนขับรถเราเปลี่ยนอะไม่ใช่คนเดิม
ผมไม่มีที่ยืนแล้ว
อันเนี้ย
มันผ่านมาแล้ว
จะบอกว่าสัมภาษณ์ซ้ำๆอันเนี้ยไม่ซ้ำอันเนี้ยกูเพิ่งรู้ใหม่เลย
แม่เปลี่ยนคนขับรถให้
ใช่เปลี่ยนคนขับรถคือเรื่องของเรื่องอ่ะมีป้าคนที่ดูแลลูกเขาก็ชอบ entertain เขาก็ไปเที่ยวที่วงเนี่ยแหละ แล้วเหมือนเขาเริ่มเห็นอะไร
พี่เลี้ยงหลานพี่เลี้ยงน้อง
ใช่ซึ่งเป็นแม่ของน้องคนที่ขับรถอะค่ะ
อ๋อแม่ของน้อง
ใช่
แล้วเขาไม่ต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกแล้วเหรอ
อ๋อกลางคืนหนูก็
เขาก็สืบให้ไง
แบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยู่กับลูกเองอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้เขาไปเพราะว่ามันก็เขาก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตาอยู่แล้วเขาก็คงน่าจะเอาสารเนี้ย ไปบอกแม่
แม่เรา
ใช่
แม่เราเก่งกว่า
ใช่แล้วก็เขาก็เริ่มให้เจมมาขับรถให้แจ๊ด
เฮ้ยทำไมตอนมาแฉคนเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมตอนมาแฉคนเดียวมึงไม่พูดคล่องอะไรแบบนี้เลย
ไม่มันมีเพื่อนไงมีเพื่อนนั่งเนี้ย
สบายใจ
ไม่มีเพื่อนเหมือนมีคนกระทำอ่ะ
ไม่ที่รักมันเป็นเรื่องอดีตเราแค่เล่าให้เขาฟังเฉยๆ
เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่น
เธอก็ไม่ต้องตื่นเต้นสิ
แป๊บนึง
เป็นเรื่องอดีต
นี่แบตไมค์กูยังเต็มเลยนะ
ยังไม่ได้พูดเลยเอาต่อเดี๋ยวหมดเวลา
นั่นแหละก็พอเสร็จปุ๊บ เขาก็เริ่มระแคะระคายเริ่มระแคะระคายก็ไปแจนก็ไปนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนางก็เอานักสืบเลย
เอานักสืบไปตาม
ใช่ตามตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ว่ามาจากตรงไหน
ไม่มีที่ยืนแล้ว
นั่งอยู่
เอานักสืบไปตาม
ใช่ ก็รู้
คือจ้างนักสืบที่เขารับสืบกันน่ะเหรอ
ใช่รู้หมดเลยพอรู้หมดเขาไม่บอกแจงนะ เขาไม่พูดอะไรกับแจงเลยไม่พูดแม้แต่นิดเดียว
แม่เหรอ
ใช่
คือจ้างนักสืบที่แบบว่าเป็นนักสืบจริงๆไปตามไปดูเลย
ใช่คือเอาบอกตรงอะแม่ เคสเนี้ยแม่เขาทำเพื่อแจงทุกอย่าง บอกแม่มึงทำเพื่อกูบ้างก็ได้
ไม่แต่นางก็
แล้วแกไม่รู้สึกอะไรเหรอแจ๊สตอนนั้นแกไม่รู้เลยว่ามีคนตามเลย
ไม่รู้
ไม่พี่เขาว่าผมว่านะสุดท้ายแล้วอะ เราก็ผิดจริงๆ
มึงอย่าเพิ่งสุดท้ายสิกูยังไม่ถึง
มันจบเร็วไปหน่อย
ไม่ค่อยบอกว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ผิดจริงๆเราจะไปพูดว่าทำไมต้องไม่บอกนู่นนี่นั่นทุเรศนะจะกลายเป็นคนทุเรศแล้ว
เขาหมายความว่าตอนที่มีคนตามเนี่ยไม่รู้สึกเลยเหรอตั้งแต่เปลี่ยนคนขับรถแล้วไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่มีที่แล้ว
ระแคะระคายบ้างไหมเขาพี่มดดำถามว่าช่วงที่เขาแบบตามมีแบบนักส่งนักสืบ พี่มีระแคะระคายไหม
ไม่มันช่วงเวลาเร็ว เร็วมากอ่ะเหมือนพอเขารู้ปุ๊บ เขาสาวยอดเลยคือเหมือนตำรวจสอบสวนคดีอ่ะซึ่งจริงๆเวลาผมไม่ได้คบหากับ คนนี้ไม่ได้คบหาแค่แบบว่าอ่ะวันไหน สองแล้วคือมันจบ
สองที่เหรอ
อะไรฮะ
สองครั้งเหรอ
ทำไมถามแบบนี้
ก็ตะกี้บอกสองอ่ะ
เขาถามไม่น่ารักเลยครับ
ก็ที่ถามวันไหนสอง
ไหนบอกวันไหน
สอง
ฮะ
วันไหนอะคือหนึ่งแต่ถ้าสองเนี่ยคือซ้ำ
ฮะ
ถ้าสองเนี่ยคือซ้ำ
ซ้ำก็ได้
แต่อันนี้มันนานใช่ไหม
นานแล้ว
มันคบไม่มันคบนานไหมคนเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ได้นานเท่าไหร่ค่ะพี่มันรู้สึกว่าประมาณเดือน เจอกันอ่ะน่าจะเดือนสองเดือนอ่ะประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยนางอ่ะไม่ยอมบอกอะไรแล้วหนูแม่หนูก็ไม่บอกอะไรนะไม่ใช่ว่าเขาจะมาแบบไซโคใส่หนูเขาจะแค่พูดว่าช่วงนี้พี่แจงก็ไปดูพี่แจ๊ดหน่อยนะ
พูดอย่างนี้
พูดเหมือนให้สะกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบเราก็ปล่อยผ่านเราก็ไม่ได้ไปพอเสร็จปุ๊บพอเรื่องเกิดขึ้นเรื่องแดงนู่นนี่นั่นอ่ะจบ จังก็โทรหาเขาบอกว่าอ๋อเรารู้มาตั้งนานแล้ว
แม่พูด
ใช่คือที่โทรหาคือบอกว่าเฮ้ยจะไม่ไหวนะถ้าเจอแบบนี้เพราะว่า อะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้รักเราจริงหรือว่าไม่ได้อยากอยู่กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ให้เลิกนะ
เขามาทำอะไรเนี่ย
มานั่งเป็นพยาน
เอ้าไม่มันเป็นเรื่องเก่า
ว่าแจงพูดจริง
แบบเธอก็ต้องทำใจให้สงบ
พักหลังไปออกรายการนี้มึงนี่พูดเก่งกว่ากูเยอะเลยนะ
เอาต่อ
กูเป็นคนวงการแท้ๆกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เราก็มานั่งคุยด้วยกันสิมาใกล้
ๆอยากเล่ามั้ยว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นวันนั้นลองเล่าวันนั้นที่เขาเปิดประตูมามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ดีถ้าเล่าเอง
ทำอะไรอยู่
เล่าเองตะกุตะกักไม่เอา
ให้เขาเล่านะ
มันเรียบเรียงไม่ได้ใช่ไหมพี่แจ๊
ใช่
ให้พี่แจงเล่าดีกว่า
ครับเอาทีมกองสะบัดชัยนะ
อ่ะนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วทีเนี้ยนางก็ ให้คุยกันดีๆอ่ะจังก็เลยบอกว่าโอเคแจ๊สจังจะยอมรับให้ได้ให้หมดแต่ขอร้องให้พูดความจริงได้ไหม
อืม
ชีก็ พูดมา50
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ร้อย
ไม่ร้อยนะแต่วันนั้นก็เลยแบบโอเค ยอมก็ได้ทีเนี้ยแม่เขาก็โทรมาถามว่าพี่แจ๊ดออกไปข้างนอกไปไหน
อืม
ซึ่งรู้อีกว่าแจ๊ดออกไปข้างนอกโดยที่แต่จังยังไม่ได้บอกแต่เราอะไปโรงพยาบาลกัน
อืม
คือจังไปตรวจภายในอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
เป็นฉันจะต้อง safe ที่สุด
อืม
เพราะว่า
อ๋อเราเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ใช่
เราเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ฉันก็ พี่ทุกคนน่ะเราต้องรักตัวเองก่อนเพราะว่า
โอ้อีบ้า อย่างแรกดูดิจับได้ว่าผัวมีคนอื่นไปตรวจภายในมึงก็ไม่ใช่
อ้าว
ไปตรวจทุกอย่างไป
เรื่อง
ก็ทำถูกนะ
ตรวจทุกอย่าง
อ้าวพี่
เพื่อตัวเองอืม
ไปตรวจทุกอย่างเพื่อตัวเอง
เพื่อหนูเองแล้วก็เพื่อลูกเพราะว่าผู้ชายเนี่ยต้องมาเป็นที่รองแล้วนะรองแล้วนะทีนี้ปุ๊บ
อืม
แม่ก็โทรมาเลยพี่แจ๊ดไปกับใครไปอะไรยังไงนู่นนี่นั่นจังก็บอกว่าอ๋อมากับเพื่อนรุ่นน้องอีกคนนึงที่คอยดูแลเขา
เออ
ชื่อนี้หรือเปล่าบอกใช่ทำไมอ่ะ นั่นน่ะตัวดีเลยเป็นคนไปเปิดโรงแรมให้นู่นนี่นั่น
โอ้โหแม่รู้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหแม่
อ๋อเหรอ
แสดงว่านักสืบมารายงานเป็น
จัดเต็มมาก
step by step เลย
แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าแจ๊ดเดินมาพอดี
โอ้ย
กำลังเดินมาแบบหลั่นล้าเลยก็เลยแบบเอาหูอ่ะเราใส่ small talk แล้วก็ให้เขาฟัง
อืม
แล้วก็บอกเขาอย่าพูดอะไรแล้วเขาก็ไล่ให้ฟังทั้งหมดว่าไอ้นี่ทำอะไรบ้างเป็นคนไปเปิดโรงแรมไปเคาะประตูห้องแล้วไม่ตื่นนู่นนี่นั่นนู่นแล้วจังก็เลยแบบจังตกใจอ่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้คนที่เราไว้ใจอ่ะมันก็มาด้วยกันกับเรา
อืม
พี่ใช่ไหมของขึ้นแบบอาละวาดอยู่กลางโรงพยาบาลน่ะแบบจนจังต้องลากออกไปข้างนอกอ่ะแบบจะระเบิดเลยอ่ะ
ปีส
แต่เหตุการณ์วันที่แกระปุ๊บ มันก็ได้สามีคนใหม่กลับมาไง่
ใช
ทุกวันนี้ผู้หญิงมองหน้ากูบอกมีเมียแล้ว
<laughs> พี่อย่าไปเชื่อมัน
ยังไง
มีเจอหน้าบอกมีเมียแล้วแต่พี่ก็มีใหม่ได้นะ
อ่า
แต่ลูกล้อเล่นล้อเล่น
แต่จากเหตุการณ์นั้นเข็ดเลยไหมแจ๊คเข็ดเลยไหมเข็ดเลยไหม
อะไรนะฮะ มันก็ต้องเข็ดอะพี่เขาเรียกคนเราอะมันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
มัน
หรือเรารอบคอบมากขึ้น
อย่า เราไม่ใช้อย่าใช้คำนี้อย่าใช้คำว่ารอบคอบมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าเราใช้คำนี้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยผมไม่ได้พูดเยอะเลยแล้วผมก็เลยคิดอะไรไม่ค่อยออก
อย่าคิดสิถ้าคนเราจะพูดอะไรเราต้องไม่คิดเลย
อ่ะ
อ๋อไม่เขาเรียกว่ามันยังไงอ่ะ
เราต้องพูดออกมาจากใจ
มัน
สำนึก
สำนึกไหมสำนึก
สำนึกว่า
เขาเรียกว่าการห้ามใจมากกว่าพี่อย่าใช้คำว่าอย่ามาใช้คำพูดสวยหรูว่า ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
อืม
ผมจะนู่นนี่นั่นถามว่าใจมันคิดไหมคิด
อืม
แต่ ต้องเอาหน้าเมียมาคั่นให้ได้เร็วที่สุดเพราะผมเชื่อว่าสัญชาตญาณผู้ชายอ่ะ อย่ามาพูดเลยรักจ้าและเมียคนเดียวจ้า
อ่า
มีไหมมีแต่น้อยแต่ส่วนใหญ่
มีไหมมีแต่น้อยไหมล่ะ
ใช่มีแต่เยอะ
แล้วสรุปว่ามีหรือไม่มี
ฮะ มีหรือไม่มี มีไม่มีมึงคนเดียวก็ได้ไม่ต้องกูมานั่งตรงนี้
คือตอนนี้ไม่มีแล้วก็มี
ทุกวันนี้
สติยั้งคิดได้ดีขึ้น
เหตุการณ์ไอ้นี่จะเลิกจริง
จะเลิกจริง
ไอ้นี่จะเลิกจริง
วันนั้นจะเลิกจริงเลยจะไม่เอาเลย
คือมันแค่ขอแค่ข้อเดียวเองอ่ะคือแจ๊สก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักเราด้วยแต่ก่อนที่เราจะคบกันอ่ะ คือมันคือการเริ่มต้นอ่ะแล้วเธอจะมาทำพังเหรอ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบ ติดในใจว่าทำไมอ่ะ
ขอแค่เรื่องเดียวเอง
แค่เรื่องเดียวคือ มันไม่ยากอ่ะพี่ถ้าคนเราจะจริงใจให้กันโดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรมาแบบ ไม่ต้องพูดกันเยอะ
แต่โอเคจากเหตุการณ์แกดัดยังไงแกดัดแจ๊คไงที่มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
หนูไม่ทำอะไรเลยพี่หนูก็เป็นหนูปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เปลี่ยนอ่ะต้องไม่ใช่หนู
คือเขา
ต้องเขา
บางทีอยากไปเกาหลีนะแบบถอดแล้วไว้ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
โธ่
ว่าน่าจะ safe สุด
แต่ก่อนเนี้ยมีคนจีบกี่คน ตอนยังไม่ดัง
ก็รู้เราเข้าใจว่าวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งเรามีชื่อเสียงหน้าตาเราไม่ต้องดีหรอก วันหนึ่งเรามีชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญเงินทองนู่นนี่นั่นผู้หญิงมันเข้ามาเป็นของธรรมดา อันนี้รู้ทั้งรู้
แต่ก็ทำ
เฮ้ยนั่นมาตอนก่อนอย่ามานับตอนนี้สิเอ้ยไม่สนุกแล้ว
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้